ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมได้มารีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นไฟเบอร์ตัดโลหะนะครับ เครื่องมือตัวนี้ใช้งานก็โอเคนะครับ ใช้ตัดดีอยู่นะครับ เป็นแบรนด์ของมากิต้านะครับ รุ่น M2401B นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อใช้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แบรนด์นี้ผมลองซื้อมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เป็นการตัดที่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ผมก็มีเรื่องที่ว่ามานำเสนออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมได้มาบอกมาเตือนเพื่อนๆประโยชน์นะครับ ในคลิปนี้ผมก็คือแบบนี้นะครับ ผมได้ซื้อใบของไอเนี่ยตัดไม้นะครับ มานำนะครับ เพื่อผมจะลองตัดไม้นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมจะมาบอกนะครับ ในการรีวิวของนี้ ก็คือว่าบ่สมควรที่เอามาเฮ็ดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใบเนี่ยนะครับบ่สมควรเอามาตัดไม้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ว่าเฮามาดัดแปลงผิดประเภทนะครับ ผมลองแล้วนะครับ ตัดได้ระยะหนึ่งนะครับบ่ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเฮ็ดให้เครื่องเฮาทำงานหนัก แล้วก็สะบัดแน่ มีอาการสะบัดนะครับบ่คือตัดเหล็กเลยนะครับ คนละอย่างเลยนะครับ เนี่ย ผมลองเอาใบตัดไม้มาใส่นะครับ 14 นิ้วคือกันนะครับบ่สมควรเอามาเฮ็ดนะครับ มันอันตรายนำ แล้วมันมีการหนีบแล้วก็สะบัดนะครับ เวลาตัดไปนะครับ แล้วก็เครื่องนี่รู้สึกว่าเครื่องสิทำงานหนักกว่าการตัดโลหะนะครับ เพราะว่าความเร็วรอบมันต่างกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้มาบอกเรื่องประโยชน์นะครับ ว่าบ่สมควรสิทำเด็ดขาดนะครับ แบบนี้นะครับ เอาตัวไฟเบอร์มาดัดแปลงตัดเป็นตัดไม้นะครับบ่สมควรนะครับ มันอันตรายนะครับ มันหนีบนะครับ เวลาจังหวะที่ว่าไม้มันสะบัดไม้อย่างนั้น อันตรายกว่าโลหะนะครับ ตัดผมลองตัดเปรียบเทียบกันเบิ่งแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ